เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เอง เครื่องมือที่ผมใช้เปลี่ยนบูชพัดลม mitsubishi รุ่นใหม่นะครับ ก็มีครับลวดตะขอ 2 อันที่ท่อเอสโซลอน4หุ่นนะครับ ผมก็จะมาติดกระดาษทรายไว้ที่ปากของมันจะได้ตักๆนะครับ ติดอย่างนี้ แล้วก็ตัดออกครับแค่นี้นะครับแล้วก็จุกจิกอีกปะถะเล็กๆน้อยๆก็หาเอานะครับ ก็คงเป็นเครื่องมือทั่วๆไปเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนบูช mitsubishi รุ่นใหม่กันเลยครับ เสีย หาแกน 9 มิลนะครับ อันใหญ่ 9 มิลนะครับ ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ mark ตรงนี้แล้วกันนะ เห็นไหมครับ อย่าเพิ่งงัดออกมาหมดนะฮะ เข้าไปดูไว้ก่อน ป้องกันมันจะเด้งลงมาก่อนที่เราจะ ดัดขาให้ตรง ให้ได้ฉากเลยนะ ก็เอาตีลงไปได้เลย เอาผ้าซับน้ำมันขึ้นมา อันนี้เกี่ยวสปริงล็อกบูทไม่ให้มันหนีนะครับ หรือว่าเกี่ยวให้ชะเง้อก็ได้นะ เพื่อที่เราจะเอาผ้าซับน้ำมันขึ้นมาง่ายนะ เกี่ยวสปริงล็อกบูทไปแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะ เอาผ้าซับน้ำมันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ผมเกี่ยวนี้ไว้นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวเดี๋ยวมันหลุดหายนะครับ มันหายเข้าไปในเนี้ย มันหายเข้าไปข้างๆเนี่ย แล้วมันจะหาไม่เจอ เกี่ยวไว้อย่างนี้เลยครับ ผ้าซับน้ำมันนะครับ ที่จุ่มน้ำมันไปให้พร้อม ใส่ผ้าซับน้ำมันเข้าไปก่อน ผ้าซับน้ำมันใส่ ไปแล้วนะฮะ ผ้าซับน้ำมันลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็บูทใส่ลงไป บูทนี่ก็เอานี่ใส่ เข้าไปแล้วนะฮะ บูทเข้าไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอานี้ออก ครับ เรียบร้อยครับลงแล้วนะครับลงแล้วนะครับนี่ นี่ที่ทำไว้ตอนแรกนะครับกระดาษทรายปะไว้บนหัวท่ออิสลอนนะ แล้วก็ ครับรอยตำหนิอยู่ตรงนี้เห็นไหม เราต้องเลื่อนมาให้ตรงกับตรงนี้ง่ายๆเลยเห็นไหม เห็นไหมใกล้แล้วนะใกล้แล้วครับ แก๊กแล้วแก๊กแล้วนะฮะแก๊กเราหันมาดูว่าลงยังนะครับ ขึ้นมาแล้วสองนะ สองขึ้นมาแล้วสองนะครับสองแล้วนะฮะ ขาเดียวนะครับขา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาได้หน่อยนึงก็มาดูว่าตรงเปล่านะอันนี้ตรงแล้วนะครับตรงนี้ก็ กดเข้าไปตรงนี้ กดตรงนี้ครับ นะแล้วกดลงมากดลงมาครับ ให้ขาขึ้นมาให้สุดทั้งสามขานะครับนี่นะ ให้มันสุดทั้งสามขานะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เอง